ซีจี R-TECH อาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติ
ข่าวรอบโลกให้ความรู้ ที่จะพาทุกคนเท่าทันทุกเหตุการณ์
สวัสดีครับผมนายคุณานนท์ศรีนุ่มวันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลเรื่องฝุ่น PM 2.5 ซึ่งวันนี้ผมมาคนเดียว ฝุ่น PM 2.5 คืออะไรย่อมาจากคำว่าอะไร และอันตรายจาก PM 2.5 พอเริ่มจะอากาศเย็นขึ้นมาบ้างก็เผลอคิดไปว่าที่มองตึกฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยจะชัดนักเป็นเพราะหมอกยามเช้าที แต่ลอยต่ำจนสังเกตเห็นได้ชัดแต่พอเริ่มมีสติก็นึกขึ้นได้ว่านี่ประเทศไทยที่ไม่มีฤดูหนาว ดังนั้นสิ่งที่เห็นยามเช้าในช่วงหลายวันมานี้ก็คงหนีไม่พ้นฝุ่นละออง ที่ลอยตัวอยู่ในอากาศอย่างหนาแน่นจนกลายเป็นมลพิษทางอากาศที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างแน่นอน ซึ่งฝุ่นละอองในอากาศที่มีความหนาแน่นเกินกว่ามาตรฐานจนก่อให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศในขณะนี้ก็ได้แก่ ฝุ่น PM 2.5 นั่นเอง ฝุ่น PM 2.5 คืออะไร หน่วยงานป้องกันสิ่งแวดล้อมประเทศสหรัฐอเมริกา US EPA United States Environmental Protection Agency ได้ทำการกำหนดค่ามาตรฐานของฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพมนุษย์เอาไว้โดยใช้ค่า PM Particulate Matter เป็นเกณฑ์ในการตรวจวัดคุณภาพอากาศ ดังนี้ ฝุ่น PM10 หรือที่โดยทั่วไปเรียกว่า ฝุ่นหยาบ Coarse Particle คืออนุภาคฝุ่นละอองในอากาศที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 2.5 ถึง 10 ไมครอน ฝุ่นประเภทนี้เมื่อรวมกันเป็นจำนวนมากแล้วมักจะสังเกตเห็นได้ง่าย เช่น ฝุ่นที่เกาะอยู่ตามข้าวของเครื่องใช้ เกสรดอกไม้หรือฝุ่นละอองจากงานก่อสร้างเป็นต้น ฝุ่น PM 2.5 หรือที่เรียกว่า ฝุ่นละเอียด Final Particle คืออนุภาคฝุ่นละอองในอากาศที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 2.5 ไมครอน นี้คือเทียบขนาดฝุ่นละอองในอากาศกับเส้นผม เปลือกเกสรดอกไม้และราจะเห็นได้ว่าทั้ง PM10 และ PM 2.5 นั้นมีขนาดเล็กมาก สำหรับแหล่งกำเนิดของฝุ่น PM 2.5 ก็มักมาจากควันท่อไอเสียรถยนต์ โรงงานไฟฟ้า โรงงานอุตสาหกรรม ควันที่เกิดจากการหุงต้มอาหารด้วยฟืน ควันจากการเผาขยะ ไฟป่ารวมทั้งการทำปฏิกิริยาของก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ SO2 ไนโตรเจนออกไซด์ NOx และสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย VOCs ก็มีส่วนก่อให้เกิดฝุ่นประเภทนี้ได้ด้วยเช่นกัน ค่า AQI และค่าฝุ่น PM 2.5 แตกต่างกันอย่างไร ทางกรมควบคุมมลพิษ Pollution Control Department ได้ทำการกำหนดค่า AQI Air Quality Index หรือค่าดัชนีคุณภาพอากาศเอาไว้ทั้งหมด 6 ระดับดังนี้ แต่ค่า AQI นี้ไม่ได้ตรวจวัดเฉพาะแค่ฝุ่น PM 2.5 เท่านั้นยังรวมปริมาณฝุ่น PM 10 และก๊าซที่เป็นมลพิษในอากาศอย่างโอโซน O3 คาร์บอนมอนอกไซด์ CO ไนโตรเจนไดออกไซด์ NO2 และซัลเฟอร์ไดออกไซด์ SO2 ร่วมด้วยจึงทำให้ปริมาณค่า AQI กับค่าฝุ่น PM 2.5 ในอากาศที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นั้นมีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก สัญญาณเตือนว่าคุณกำลังโดน PM 2.5 เล่นงานแล้วล่ะ สำหรับใครที่กำลังคิดว่า PM 2.5 ไม่อันตรายหรอกเป็นแค่ฝุ่นเองถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็ เปลี่ยนความคิดด่วนเลยครับเพราะด้วยละอองฝุ่นที่มีขนาดเล็กมากทำให้เข้าสู่ร่างกายได้ง่าย ซึ่งฝุ่นพิษนี้ส่งผลเสียต่อสุขภาพเป็นอย่างมากและในกรณีที่โหดร้ายที่สุด อาจจะเสียชีวิตจากแค่สิ่งที่เรียกว่าฝุ่นก็ได้นะคะมาดูกันว่าอาการอะไรบ้าง ที่บ่งบอกว่าคุณกำลังโดนเจ้าฝุ่นร้ายนี้เล่นงานอยู่ 1 ตาแดงบริเวณเปลือกตาบวมใต้ตาช้ำสังเกตได้จากสีที่คล้ำขึ้นมีน้ำตาไหลบ่อยๆ 2 ผิวหนังเป็นตุ่มหรือผื่นนูนแดงกระจายไปทั่วบนผิวหนัง 3 รู้สึกคันแสบหรือแน่นในโพรงจมูกมีน้ำมูกแบบใส 4 ไอจามรู้สึกแน่นหน้าอก 5 ตัวร้อนมีไข้ เอาตัวรอดอย่างไรดีเมื่อโดนฝุ่นพิษ PM 2.5 เล่นงาน
1
เลี่ยงการอยู่กลางแจ้งท่ามกลางสภาพอากาศที่ปกคลุมด้วยฝุ่นพิษเช่นนี้ หากเป็นไปได้ควรอยู่แต่ในอาคารและปิดประตูหน้าต่างให้สนิทเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงในการสูดดมฝุ่น PM 2.5 เข้าไปเพิ่มเติมซึ่งอาจจะทำให้อาการภูมิแพ้อาการไอกำเริบขึ้นมาได้ รวมไปถึงควรลดเวลาการอยู่นอกบ้านและงดกิจกรรมกลางแจ้งเอาไว้ก่อนดีกว่า จนกว่าสภาพอากาศจะดีขึ้นในระดับที่ไม่เสี่ยงอันตรายกับสุขภาพ
2
ใส่หน้ากาก N95 วิธีแก้ไอ ในกรณีที่จำเป็นต้องออกจากบ้านไปทำงาน เรียนหนังสือหรือทำธุระควรใส่หน้ากากอนามัยชนิด N95 ซึ่งจะป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กได้มีประสิทธิภาพกว่าหน้ากากอนามัยทั่วไป และควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มิดชิด เช่นเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว เพราะอนุภาคที่เล็กของฝุ่น PM 2.5 อันตรายถึงขนาดสามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังของเราได้นะ
3
ดื่มน้ำสะอาดให้มากๆ วิธีละลายเสมหะ ในช่วงที่ต้องผจญภัยกับฝุ่นพิษอยากให้ทุกคนดื่มน้ำสะอาดมากๆ จิบน้ำบ่อยๆ เพื่อให้น้ำช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย เพิ่มออกซิเจนให้เลือดไหลเวียนได้ดี หรือถ้าใครมีอาการไอเพราะแพ้ฝุ่น การดื่มน้ำยังช่วยให้ชุ่มคอ ช่วยขับเสมหะและสิ่งสกปรกออกจากระบบทางเดินหายใจ ที่สำคัญ หากดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายคือวันละ 8-10 แก้วก็จะช่วยให้สุขภาพดี
4
รับประทานอาหารมีประโยชน์ วิธีแก้ไอ เพื่อไม่ให้เป็นการบั่นทอนร่างกายมากไปกว่านี้ เราก็ควรดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีกว่าปกติ โดยเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่นผักผลไม้ เพื่อเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบให้ร่างกายแข็งแรง สู้ฝุ่น PM 2.5 และควรงดของทอดของมัน อาหารรสจัดไปก่อนเลยนะคะในช่วงนี้ เพราะยิ่งทานอาหารเหล่านี้จะยิ่งทำให้อาการไอกำเริบและมีเสมหะเหนียวข้นเพิ่มมากขึ้น
5
จิบน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้ง วิธีละลายเสมหะ สำหรับคนที่มีอาการไอจนเจ็บคอหรือแสบคอเพราะฝุ่น PM 2.5 ลองจิบน้ำผึ้งมะนาวเพื่อให้ชุ่มคอก็ได้ค่ะ อีกทั้งวิตามินซีในน้ำมะนาวยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ กระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ส่วนน้ำผึ้งก็มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อลดอาการอักเสบ ช่วยให้อาการเจ็บคอหรืออาการแสบคอบรรเทาลงได้
6
ล้างจมูก สูดฝุ่นละอองขนาดเล็กเข้าร่างกายทุกวัน คงทำให้รู้สึกอึดอัดคัดจมูกแย่เลย งั้นลองมาล้างจมูก เพื่อกำจัดฝุ่นละอองและสิ่งระคายเคือง เคลียร์ทางเดินหายใจให้โล่งกันหน่อยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นต้องเตรียมอุปกรณ์คือกระบอกฉีดยาพลาสติกขนาดประมาณ 10-20 มิลลิลิตร น้ำเกลือที่มีความเข้มข้น 0.9% 0.9% NaCl หรือเรียกว่า 0.9% NSS ชามสำหรับใส่น้ำเกลือและกะละมังสำหรับรองรับน้ำเกลือจากจมูก เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วก็เริ่มล้างจมูกได้ตามขั้นตอนต่อไปนี้ 1. เทน้ำเกลือลงในภาชนะปากกว้างจากนั้นนำไปอุ่นในไมโครเวฟให้น้ำเกลืออุ่นๆ 2. ใช้กระบอกฉีดยาดูดน้ำเกลือประมาณ 5 cc สำหรับเด็กและ 10-15 cc สำหรับผู้ใหญ่จากนั้นฉีดน้ำเกลือลงบนหลังฝ่ามือเพื่อทดสอบอุณหภูมิ น้ำเกลือต้องอุ่นไม่ร้อนจนเกินไป 3. โน้มตัวไปข้างหน้าและก้มหน้าเล็กน้อย จากนั้นแหย่ปลายกระบอกฉีดยาไปที่รูจมูกข้างหนึ่ง 4. อ้าปากหายใจเข้าปอดให้เต็มที่แล้วกลั้นหายใจไว้ 5. ค่อยๆดันน้ำเกลือเข้าไปในจมูกในขณะที่ดันน้ำเกลือเข้าไปต้องกลั้นหายใจไว้ตลอด รอจนน้ำเกลือไหลออกมาจากจมูกและปากจนหมดแล้วจึงหายใจตามปกติ 6. ล้างจมูกอีกครั้งหรือจนกว่าจะรู้สึกโล่งจมูกหรือจนกว่าน้ำเกลือมีสีใสเหมือนตอนฉีดเข้าไป 7. ใช้ยาละลายเสมหะ วิธีแก้ไอ ถ้าโดนฝุ่น PM 2.5 เล่นงานจนไอหายใจไม่คล่องคอเหมือนมีอะไรติดคอให้รำคาญใจ ลองใช้ยาบรรเทาอาการไอและละลายเสมหะจัดการกับปัญหานี้เลยค่ะ เลือกชนิดที่ใช้ง่ายพกพาสะดวกและที่สำคัญ มีตัวยา N-acetylcysteine 600 มิลลิกรัม N-acetylcysteine 600 มิลลิกรัม หรือเรียกอีกชื่อว่า N-acetylcysteine 600 มิลลิกรัม N-acetylcysteine 600 มิลลิกรัม เป็นยาเม็ดชนิดฟู่ made in เยอรมนีช่วยสลายอาการไอละลายเสมหะง่ายๆ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ซีจี R-TECH อาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติ
ข่าวรอบโลกให้ความรู้ ที่จะพาทุกคนเท่าทันทุกเหตุการณ์